ย พี่น้องจ๋า ปัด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 
งานบาดอีหลี
โอ้ย จังไดล่ะบาดนี้ ถืกคักถืกแน่แท้จ้า ปลา ปลา ปลามองน้อยจ้ะพี่น้อง โอ้ย พอดีปลาแดก ผู้ดำเนินช่องเด้อ ปลาแตบจ้า โอ้ย
แตบปลาซิว
ปลาแตบปลาซิว โอ้ย เดี๋ยวยายมาสิปลดเบิดแล้วนี่
เอาไปปลดบาด
ขึ้นไปปลดบาดปะ
มันบ่แล้วไว้อยู่นี่
อุ้ยแม่
เขาเจ้าก็บ่ทันได้กิน
อุ้ย มีงูด้วย เอาอุ้ย
ปลาอยู่พุ่น
แม่ยกเบิ่งแม่ อุ้ย จะทำอย่างไรอะเนี่ย <laughs> ดึงขึ้นไปได้ไหม โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาปลดนำกันเนี่ยเด้อ มาปลดซอยเนี่ยจ้ะพี่น้อง ตายตาย มองเส้นเดียว เหลืออีกตั้งห้าหกตอนบัดนี้ เจ้าใหญ่กลางกำลังปลด โอ้ย ดึงมาแม่ โอ้ย มันบ่ลงติละ ถืกคักถืกแน่ เอา ดึงมา
เอา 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 กองตัว โอ้ย จะบอกข้างถึง
เออ บ่อยู่ดอก บ่นี่เอาหยังก็ ต่อ ต่อ
กองตัว
โอ้โหย อันนี้มองบ่ยาวพี่น้อง มองน้อย ตั้งใจมาเอาปลาหน่อยนี่แหละพี่น้อง มองเส้นเคิง เพราะว่าเอาเฮาเฮ็ดปลาแดก ปลาร้า ปลาแดกตวง โอ้ย นี่ คือปลาที่ต้องการเลยพี่น้องจ้า ปลาแตบ ปลาซิว บ่งวยลงตัว
โอ้ยเนาะ บ่ ได้เล่น
โอ้ย แม่จับใหม่เนี่ย โอ้ยพี่น้อง ตายตายตายเอา สั้นลงเอาคุณนะ
ก๋วยเตี๋ยว
คุณนะโอ้ย เออคูลงเอา อ้าวบัดนี้ ให้เท่ายายเพิ่นปลดทาจ้ะนี่คือมอง <laughs> ตอนแรก ใส่อีกน้องหนึงอีก หาตอนพุ่นพี่น้อง ให้เท่ายายปลดทาอยู่นี่ค่ะเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่ง กันว่ายายมันสิได้หลายปานใดค่ะตัวนี้
มันก็ คือบ่กัน
ผู้ดำเนินจ้องไป เบิ่งมาทั้งพุ่นจ้ะพี่น้องเท่ายายกะ ตัวนี้ก็มองสองเส้นเครื่องกับ มองใหญ่จ้ะนี่เท่ายายก็ปลดออกมา มาเทเบิ่งแม่ โอ้ พอดีประเดี๋ยวเข้าคือลังบ่เกี่ยงอะแม่
ด่างบ่เกี่ยงแล้วมันถือกันนำ
สร้างมัน พี่น้องจ้าโอ้ยมื้อนี้ประมาณนี้คือเก่าจ้า คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อนี่มัน จิเป็นปลาแดกตวกไปก่อนเดี๋ยวสิเมื่อก่อนเขามองหน่อยมันก็สิ ปลาก็สิเน่าไว้จ้ะพี่น้องจ้า